เอาไปเอามา
มาเด้อจ้า พี่น้องสุกแล้วสุกแล้วปลาเผาของเราเอาลงมือลงมือ
เต้นอยู่นอกอยู่นอก
โอ้ย
เต้นอยู่นอกเขาเขาเขาไปย่างแล้ว
เลาะหนังเลาะหนัง สบายน้ำมัน เผาแล้วต้องกินตอนร้อนๆนะมันจึงแซ่บเนาะ
สรุปม่วนเยลีจะมาอยู่แจ้งนะ
ติดลงมือเลยจ้า
เรื่องนี้นะมันเอามาจากไทยอันนี้ไทยเขาเล่นมา
มาเด้อทุกคนกินปลาเผาตอนเที่ยงเนาะสำหรับนี้ แจ่วหวานนี่เนี่ยอีแม่เฒ่ามากเลยเด้น่ะ กินกิน
เนี่ยอยู่อันยังมาแรงนะของมันอันบ้านเขา
เออมันเขาเรื่องคือ
เรื่องนี้มันจะไปม่วนตอน
ไก่เดิมๆไก่ชี้แจง
กินไหมแม่
ใครกว่าบ้านเฮาเนาะ
เฮาสิเผาน้ำกินน้ำเด้อจ้า นี่โตะกำลังเผาก็มี แต่ว่าบักจอยคือบ่ลงมาว่ะ
เขาเจ้าจังคัดเอาแดนเซอร์ในรุ่นเดียวกันเบิดแต่เด็กน้อย
มันนี่มีแต่แม่แม่ลุงไข่กับบ่เห็นเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
พ่อคัดเอาได้
แจ่วละตักอีกถ้วยหนึ่งก็ได้เด้อมาไว้ทางสบุนนะพ่อบ่ตักเต็มก็ได้
วงอื่นสามสี่คนเห็นบ่นักของไผ่แห่งน้อยเยลีนักของไผ่น้องชิโน่เนาะ
พี่โน่
แล้วบ่ได้ม่วนอย่างนี้เขาเลยอยากไปเห็นแล้วจากเมื่อรถ
มาดูยื่นขา
เล่นมาลองปองแป้งจากอีหยัง
นั่นนี่มา
เป็ด
มาได้จ้าโอ้มีแต่ผู้หญิงเนาะนี่เนาะพ่อลุงเลื่อนกับเหตุงาน
มาจ้ะ
ป่องกระฮุบมาเจ้าไฟอยู่เงินป่องฟ้ามันบ่
เด็กๆบ่มีไผลงมาเลยเขาเจ้ากินแล้วเลยเว้ย
ทั้งหลานทั้งลูกป่อง
แซดห้านโทรหาปลรวยกับบ่หาแต่ว่าแซดหาเบาอ้อยเสาลอยแหละเพิ่นบอกว่าทันแล้วเวียกว่าซั่นวะ
หนึ่งวัน
เขาไม่ได้ออกมาเกิดมาหรอก
คือยังบ่เห็น
ซ้อมหน่อยเด้อยายเดี๋ยวหลวงพ่อมาบ่เห็นหลวงพ่อเสือคนมาอยู่เถียง
หลวงพ่อสิมา
เอาลูกพ่อมาได้ใจเลย
ไทย
แซ่บไหม
ไทย
คำตุยตุย
เอาคืน
เพิ่นนี่เพิ่นก็มานั่งนะ
เป็นเอาทางยังไปถวายคืนไปหม้อคืน
เขาอันลุง
นั่งกินเบียร์ไปนอนเพิ่นก็ย่าง
เพิ่นก็อยู่ทางหลังนี่
แล้วก็เพิ่นก็
แล้วเขาสิออกมาพี่บ่
มาแต่ฮอดแต่เงินที่ร้อยแล้วกลับเมื่อวันมาใหม่เจ้านี่ลงไปมนต์อยู่เฮือนบักดาพุ่นเพิ่นนอนอยู่พุ่นเลยไปมนต์มาชันเก่าอยู่เฮือน
อืม
เพิ่นก็ลงเงินบักดาบักดาพาออกมาเฮือนลอย
แมงวันน่ะก็ย่างนำลงมาอยู่จุเจ้าเอ้ย
บ่เคยมาใช่ไหม
เขาเจ้ามาแต่เขาบ่ได้พักในหั่น
เขามาประจำ
งามพวกหัวแดงหัวขาวนี่คือนั่ง
บ่แม่นอยู่มุกแถวมุกบ่เคยมาดูๆ นะ เจ้าสวรรค์นี่ก็เห็น
เขามา
มาแต่ไทย บุญน้อยปังปีนั้นที่มีวงดนตรีเขาก็มา
นั่งฟังนี่นะ บ่ถืกแล้ว มันถืกลม
ผมอยู่กับปาก
ลมพัดวอยๆ บัดอยู่เถียงสวนพัดลมก็บ่แฮงขนาดนี้เด้พี่น้อง มันบังเนาะ อยู่นี่นะนอนเว็นก็ม่วนโลด ม่วนเลย เอ้า ผักเสริมแม่ยายรุ่นก็บ่ได้เก็บ ใส่ผักหอมป้อม โอ้ย นั่งกำปั๊มอยู่เฮ้ยเนาะ ผักเต็มสวนบ่มีเก็บ ฮอดยามกินข้าวบ่มีผัก ก็มีแต่ผักซื้อมานั่นแหละ
โอ้ย กินบ่ได้เด้อ
ลมๆ ใหญ่พัง
เอาใส่เอาใบไฮ
ปลามันยังใบไฮปลาลีก็แก่เบิดเลย
เอามาแก่ไว้บ่
ว่าสิชวนกินตั้งแต่วันที่หยังว่าสองสามมื้อคืนหลังนี่แหละพี่น้องเนาะ ย้อนหลัง บ่ได้กินมื้อเขาดาวน์ก็กินมื้อนี้ก็ได้ มันก็ยังปีใหม่อยู่
กินอยู่ซุมื้อ
บ่ได้เซากินเนาะ
กุ้งกับมื้อนั้นจนเต็มถาดแล้ว เจอเขาตู้ก็บอกครับ เขาไปยัดไว้ในตู้อะ มีคนกิน เดี๋ยวเขาต้องกิน
พันข้าวปุ้น บ้านเฮาน่ะเอิ้นพันข้าวปุ้น มันก็คือเมี่ยงปลาเผาอะไรพี่น้อง เฮ็ดแจ่วหวานเนาะ ลูกอีมีดำบักจ้อยมาหาเลยคือบ่เห็นวะ แท้แล้วมันก็อยู่ในบ่ข้าง บ่ได้พาจักมันเมือตอนใด
จ่อยไปไหน มาหามา
บ่มีไผออกแต่ถ้ำเลย
มองมันละตั้งแต่เด็กๆ ง่อมไว้ ข้างกัน ง่อมไว้ ไปลงมา
ตั้งนาฬิกาปลุกว่าบ่กดกันกะลิงกะลิงอยู่หั่นแหละ เป็นหลายชั่วโมงกะลิงกะลิง
บ่แล้ว คนบ่อยู่ไป โทรศัพท์ไปอยู่ห้องเลย
เออ
โทรศัพท์สี่เครื่อง เอาไว้สองเครื่อง เอาไปสองเครื่อง อยู่ยามห้องแต่ตี 5 6 โมง ตั้งไว้ ตั้งไว้แต่เครื่อง
ก็มันอยู่แบบกะลิงกะลิง
นอนหลับก็ไปนอนแบบดังนะ
สมุนมิดที่นี่เลย
ได้ปะ เอ้า จะเข้ามา
ผักยังหลาย เฮาจะเฮ็ดยำสลัดกินมื้อแลง ถ้าแม่ยายแสงออกมา เด้ ตัวตัดในนี่ก็ เชียร์จะมีไหม
ปากแล้วเราบ่ได้งัดแล้วว่ะ บ่อยากจะกิน
บ่ปากนะ
เดี๋ยวไปหาผัดข้าวที่ย่างลงมาผัดไปรีเขา โอ้ย
เป็นหยังก็
เออ เขาความเขาโตดลงมา เขาจะมาเอาเงินนำเพิ่นเด้ เพิ่นบ่รีบเขาได้ผ่าอันนั้นน่ะ เอาเงินไปล่อเขาทีแรก
เอาแล้ว เอามาลิ้น
นั่นแหละก็เป็นราชาเด้อ
โอ้ย มันสิเว้าอีหยัง รถแจก
ว่าเราเตรียมตัวไปยังดี มีดำจะนอนยังกินลูก มาจนอันหลังคาห้วยเพิงอยู่เจ้า เบิ่งผู้หลังคาเพิงแวบๆ คือสิได้ยินแต่เสียงลม จอบเบิ่งพริกปลาก่อน แต่ย้านมัน ปลามีแต่โตใหญ่ๆ เด้พี่น้อง มันโตละโลปลายเนาะ อ้อยอ โอ้ ไม้หีบข่อยสิออกแล้ว อันที่เฮ็ดอันนี้ก็คือมันพลิกง่าย เพราะว่าร้านขายเขาเจ้าก็ยังปิ้งแบบนี้เนาะ โอ้ย อันแหกเอาบีมันน่ะ อย่าแหกแฮงหลายเด้อ บัดนี้เด้อ
มันมีแบบตะกร้อครอบอันเด้ ตบปากไปแล้ว
ที่เป็นเล็ก
ไม่หีบ
ค่ะ อีหลีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อเนาะ กินเผาปลาจ้า เบิ่งอันเขาเจ้าแหกเอาอันนั้นมันออกแล้วมันหลุด
คนเอามันไปเว้า พรกามือละคุมือละคุ เพิ่นเว้า เอื้อยและเป็นเว้า ลูกเอาไป
แต่แซ่บพี่น้องคนนะคัก อันนี้มัน พื้นท้องปลานะพี่น้อง ซ้อนมากมากเลย มันแซ่บ นี่
มันก็เน่า แต่ว่าที่กินได้จ้ะ
เข้าไปผัด ผัดหมี่อันลงทาน มันเป็นเรื่องปกติ
แซ่บบ่แม่ กำลัง
ไปว่ามาป่ากระเบิดแล้วมาใหม่อีกแน่
จ้าจ้า
จุกเลยบ่ จุกบ่ได้จับปลา
เพราะว่าปลามันบ่ได้แซ่บ มันจะบ่แซ่บเท่าพื้นชาวบ้าน
บ่ มันได้โคแล้วมันเพลินเลย มันกินเพลินเลย มันบ่จักอิ่ม กินไปเรื่อย
ปลาก็พักกัน
เจ้ามันสุกอยู่
สำราญมันแซ่บ ถ้าบ่สุกจะได้ท้องนะครับ
เออ มันสิเนื้อหวานๆ เนาะ เอ้า
เออ ไม่ได้จานอยู่
ไปใส่ผักบัวละพานะคะ ใส่ผักบัวละพาแซ่บแล้วมันหอม
เราแบบเสิร์ฟ เสิร์ฟบัวละพา
แล้วที่มาเห็นพี่
เออ แล้วตลาดนะ
ขนาดมาบ่เบิดเด้พี่น้อง คนยังเต็มตู้ ตลาดอีกแล้ว
อยู่บ้านนะคนโพด
ข้อยจะสิขายหยัง ข้อยบ่ได้เตรียมเลยเด้พี่น้อง ข้อยว่าข้อยสิบ่ขาย อ่ะ มีดำ
อยู่ไสแม่
<laughs>
ในทางนะ
ไปมันเก็บไปมันไรทองมันละลายมันว่ะ
มันหลาย
มันเก็บไปมันไรทองมันไปกินเลย
3 มื้อนี่แก่ไปแล้วนี่ยากเนาะ
เออนะ ให้แก่พุ่นแหล้วแหละ
ดอกบานเลยได้เลย
ทางลัดตุกข่อยแล้วก็มี
บาน
บ่ได้พอ
แห้งต้นนั้น แล้วก็มันจะ แม่เชิญจำกันแล้วก็มีเงินกันยอดนั้น แล้วมันเก็บไป มันไปโต
อึดผักกระเดา
ไปอะไรทอง
โอ้ยแมงวัน
ผักผักกระเดาปรุงลายหรือยัง ผักตีกำลังต้ม
เงินแก้วกูว่าทองไว้เธอสามนานนะ เอ้า เป็น ขาดมาแท้ว่า
ง่ายแล้ว
วันใช้งานนี่
เออมันลงมาบ้านไว้
สองสามนาน
เพิ่นวานไว้
จัดงามยามจัดงามยามนี่ดีแนวหนึ่งพี่น้องมันพวกผักหอมแล้วก็ผักหยังกระถือกแล้วมันหลาย
ซื้อบ่แพง
ซื้อหน่อยเดียวก็ได้บักหลายเนาะ
ร้อยเดียวแล้วง่าย
เครื่องกระเป๋าปุ๋ย แก่มาเมื่อวานนี้ ให้น้ำก็ได้
บ่พักสิเหลือหลายนอกจากเขาเอาไป ทางมาบ่เขาบ่เอื้อมาใส่ถุงบ่กันหลาย